สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้มี TOYOTA YARIS นะครับ ทั้งหมด 4 คัน 4 สีนะครับ บอกเลยว่าแต่ละสีสวยมากๆครับคุณลูกค้า เดี๋ยวพาแนะนำกันทีละคันเลยนะครับนะ เอาแบบคร่าวๆพอสังเขปนะครับนะ แต่บอกเลยว่ารถแต่ละคันเป็นรถสวยปีใหม่ทั้งนั้นนะครับ เริ่มกันที่คันนี้เลยนะครับ TOYOTA YARIS 1.2 Sport ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับคุณลูกค้า เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูได้เป็นสีนี้เลยครับ สีฟ้าออกฟ้าเข้มๆนะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับเป็นไร68นะครับ นี่ ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้นะ แล้วก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ เป็นสีฟ้าเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นสีลูกกวาดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับโฉมนี้ ล้อแม็กก็แน่นอนครับได้เป็นลายใบพัดแบบนี้เลยครับสวยๆ พร้อมยางใหม่ 4 เส้นนะครับคุณลูกค้า คันนี้รถเป็นตัวปี 2021 นะครับนะ เลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในเลขไมล์กันครับโอเคครับมาชมด้านในนะครับผมเลขไมล์ครับ 58,000 โลนะครับคันนี้นะ รถปี 2021 หน้าจอมี Apple CarPlay Android Auto นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบเลยนะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กุญแจสำรองทุกอย่างอยู่ครบนะครับ กระจกไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีฟ้าแบบนี้เลยครับ สวยมากๆนะครับคุณลูกค้าสำหรับสีฟ้าคันนี้นะครับ ราคานะครับพี่ๆนะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ เป็นตัว 1.2 Sport ปี 2021 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลย คันถัดมานะครับผมก็เป็นสีขาวตัวท็อปครับคันนี้ 1.2 Sport Premium นะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Black Roof ด้วยนะก็คือหลังคาดำนะครับ แต่จะไม่ได้มีชุดแต่งเข้ามาครับ ตัวท็อปจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ชุดแต่งจะอยู่ในตัวรองท็อปเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า แต่ถามว่าติดตั้งเพิ่มเติมด้านนอกเองได้ไหม ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็นี่ครับเด่นๆเลยนะ โลโก้เป็นโลโก้แก้วนะครับนี่มีการเซ็นเซอร์ฝังเซ็นเซอร์ การเตือนการออกนอกเลนพวกนี้ครบเลยนะครับ ตัวนี้ออปชันเยอะมากเพราะเป็นตัวท็อปตัว Black Roof หลังคาดำแบบนี้เลยนะครับ มาดูภายในกันดีกว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับมาชมกันเลย โอเคครับเรามาดูภายในตัวนี้กันบ้างนะครับ เป็นตัวท็อปไม่มีกุญแจแบบเสียบแล้วนะครับ เป็นปุ่ม Engine Start แบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูหน้าจอหน้าปัดสวยมากนะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นภาพกราฟิกยาริสโอ้โห อย่างสวยนะครับ คุณลูกค้านะ แล้วก็เครื่องเล่นทุกอย่างไม่ต้องห่วงครับ ครบครันเลยนะครับ นี่เป็น Android Auto Apple CarPlay มีตัดกระจกตัดแสงด้านหลังอัตโนมัติ แล้วก็นี่ครับกล้องหน้ารถที่แถมติดตั้งมาให้นะครับ 4,000 กว่าบาทนะ กล้องหน้ารถตัวนี้ ชัดเจนทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ คุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออปชั่นเพียบนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยออปชั่นอยู่ด้านข้างเลยนะครับ นี่ครับ มีการเตือนการออกนอกเลน traction control เตือนการชนด้านหน้า auto start stop ครบเลยนะครับ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับสีขาวสวยๆเดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันต่อเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันอีกคันหนึ่งคันนี้ก็ตัวท็อปเช่นกันนะครับผมนะแต่สีผมบอกเลยว่าโคตรจี๊ดนะครับเป็นเหลืองมะนาวเลมอนหรือเขียวมะนาวนะครับแล้วแต่จะเรียกเลยแต่จี๊ดแน่นอนสีตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปแบบตัวเมื่อกี้เลยนะครับออปชั่นเหมือนกันเลย black roof หลังคาดำโลโก้แก้วนะครับไฟเดลง daylight ล้อมงล้อแม็กนะครับนี่ แม็กสวยๆแม็กลายเดียวกับตัวรองท็อปเลยครับความแตกต่างก็คือแค่ออปชั่นหลังคาดำแล้วก็ภายในที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับสำหรับตัวรองท็อปนะนี่ครับภายในให้ดูนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนึกว่าคันเดียวกันนะครับนะก็เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีฟ้านะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ติดตั้งมาเองสวยมากเลยครับวิบวับวิบวับเลยนะครับคุณลูกค้าอันนี้ส่วนกุญแจก็เหมือนกันนะครับเป็น keyless มาครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยกันนะครับว่าเหมือนกันไหม นี่ครับกราฟิกทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเป็นรถสีขาวเนาะแต่น่าจะเปลี่ยนให้เป็นรถถ้าเราสีเขียวมะนาวน่าจะเปลี่ยนรถสีเขียวมะนาวให้เรานะโอ้โหไม่นั้นสุดยอดเลยนะครับคุณลูกค้าเลขไมล์นะครับ 42,522 กิโลนะครับสำหรับสีเขียวเลมอนนะครับพวงมาลัยนะครับ หมุนง่ายนะครับนี่ขนาดรถจอดนะครับยังไม่ได้ขับนะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับแล้วก็เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ทุกอย่างได้หมด Air Auto นะครับออปชั่นก็จะเหมือนกันเลยครับที่มีอยู่ตรงนี้นะเหมือนกับคันที่แล้วเลยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับคุณลูกค้านะ ก็คันนี้นะครับราคานะครับผมนะ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาทตัวท็อปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันเลยครับมาครับมาดูกันที่คันสุดท้ายนะครับเป็นยาริสซีดานนะครับหรือยาริส4ประตู A-Type นั่นเองครับคุณลูกค้าจะไม่เหมือน3คันที่ผ่านมานะครับคันนี้เพราะว่ามันเป็นตัว4ประตู A-Type นะครับ 71.2 ตัว G นะครับผมนะตัวท็อปเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับราคานะครับคันนี้นะบอกก่อนเลย 49,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสวยๆสีน้ำเงินเข้มนะครับนี่น้ำเงินเข้มๆเลยแต่เป็นตัวท็อปของ A-Type นะครับคุณลูกค้าก็จะสวยๆแบบนี้เลยไปดูภายในกันนิดนึงว่าตัวท็อป A-Type จะเป็นยังไงมั่งนะครับนะไปดูกันนี่เบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นกำมะหยี่นะแล้วก็ตัดด้วยลายเส้นด้ายสีฟ้านะครับก็ถือว่าสวยอยู่เกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยเดิมโรงงานแน่นอนเป็นตัว A-Type 4ประตูนะครับรถเก๋ง4ประตูนะ ที่ร้านเรามีครบนะครับรถเก๋ง4ประตู5ประตูนะครับโดยเฉพาะตัว ECOCAR ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนะ4สี4สไตล์นะครับนะแล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับคุณลูกค้าก็อยากบอกว่าทุกคันนะครับฟรีดาวน์ได้หมดนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับถ้าสนใจคันไหนก็สอบถามเพิ่มเติมที่ ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่เดี๋ยวมาแนะนำกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหรือ ID Line แอดมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ